ผ้าไหมไทยเป็นเสื้อผ้าไหมไทยสวยอย่างดีเลย
อืม
นะครับของผู้ชายเกรด A นะครับฝีมือประณีตมีครบทุกไซส์นะครับ
ครับ
มีไหมหลายอย่างด้วยกันแล้วก็ตัดเย็บที่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับฝีมือประณีตเป็นงาน tailor ทุกตัวเลย
อืม
นะครับตัวนี้ก็ เย็บมาสวยประณีตสามารถใส่แล้วออกงาน ใหญ่ๆได้เลย
ได้เลย
นะครับงานราชงานหลวงใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง
สวยนะ สวยแน่นอนครับตัวนี้
สวยแน่นอนนะครับเป็นงานผ้าไหมนะครับตัวนี้ปกตินะครับขายอยู่ที่ตัวนี้นะครับ
ครับ
2,200 บาทนะครับแต่วันนี้ไม่ต้องเลยไม่ต้องจ่ายถึง 2,200 บาทนะครับตัวนี้จ่ายอยู่ที่นะครับ
ครับผม
เงินสดแค่ 30% จาก 2,200 บาทนะครับตัวนี้อยู่ที่
60 บาท
660 บาท นะครับ660 บาท
ครับ
นะครับตัวนี้ แล้วก็รับไพอยู่ที่ 1,510 บาทเดี๋ยวอาจจะนะครับค่าจะส่งแค่
ครับ 100 บาท
100 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะซื้อให้กับนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อดีกว่าคุณพ่อคุณอาคุณลุงอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าซื้อเป็นของขวัญปีใหม่เป็นของขวัญวันเกิดก็เหมาะนะครับสำหรับท่านที่นะครับผู้ใหญ่ที่ชอบออกงานหรือว่าใส่ออกงานนี้ก็ได้เลยนะครับสำหรับ
อ่า ครับ ได้ครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเลยทุกไซส์เลย
ได้แล้วก็มีทุกสีหรือว่าลองสอบถามมาก่อนก็ได้นะครับว่ามีสีไหน
อ่า สีอะไรบ้าง
สีไหนตัวไหนบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผ้าไหมไทยนะครับของผู้ชายเกรด A เป็นเสื้อนะครับตัวนี้
ครับ
ตัดเย็บฝีมือประณีตแน่นอนนะครับผม